ฮัลโหลกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วกับชิกิเพชรนะจ๊ะกับวันนี้จะมา
ใจแล้วสิ
reaction อีกครั้งหนึ่งกับ กับวง Seven Love Minute กับ You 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 Plus Me yeah yeah You plus me equals love ครับเป็นเพลงที่เพชรชอบชอบมากๆ แล้วก็แบบโดนตกตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ ตั้งแต่แรกๆแล้วอะแบบซูยอนคือแบบ เลิศมากคือแบบในกลุ่มนี้อะเพชรเชียร์เออซูยอน ยองอึน มาชิโร่ อืมมาชิโร่ที่เพชรชอบมากๆจริงๆชอบตั้งแต่ตอนแรกแล้วมาชิโร่ชิอ่าซูยอนแล้วก็ ยองอึนเนี่ยคือแบบ เอาใจช่วยด้วยนะจ๊ะแต่แบบ ชอบมากๆจริงๆถ้างั้นเราไม่รอช้าดีกว่าเราไปดูกันเลยหนึ่งสองสาม action you you plus me yeah น่ารัก oh yeah Woo อ๋อเพชรเชียร์เมย์ด้วยนะเพชรเชียร์เมย์ เมย์น่ารัก โอ้ เมย์เหมาะกับเพลงนี้มากๆชอบมาก เอ้ย เอ้ย ยังไง วิ่งไง ไม่ใช่ที่ สวยมาก มิสกะคราซิซูนะออปชนะ สวยมาก ชอบท่อนนี้ท่อน ท่อนดีหลายท่อนมาก ยองอึนน่ารัก แรปก็ดี หลายท่อนที่แบบชอบมากๆจริงๆชอบเพลงนี้มาก เย้แก เฮ้ น่ารัก โอ้โหโอ้ ว้าวรู้สึกอะรู้สึกนะเอาจนะ น่ารัก เย้ แง่ เออ เลิศ นะ โดนตกแล้วตกอีก ซูยอนตกแล้วตกอีก ยองเอิน vocal ของเรา You plus me เอ้ย no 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 You plus me You โอ้น่ารัก You plus me You you plus me yeah That that nobody You plus me you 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 and me You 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 and me น่ารักโอ้ Equals love plus me plus yeah น่ารักมากโอ้ย คือคิวไม่ไหวแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเราคือ you plus me equals love ชอบชอบชอบ ชอบจริงๆ ตอนนี้ก็ยังแบบชอบมากๆ จริงๆ นะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ Girl Planet ด้วย เราต้องช่วยช่วยกันนะจ๊ะ อย่าให้ใครมาแกล้งอีก เพราะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สำคัญเหมือนกัน อืม เราต้องแบบ ให้สาวๆ ได้มีที่ยืนให้ได้มากที่สุด นะจ๊ะ ฝากด้วย อ่ะสำหรับใครอ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เพจด้วยนะ กดกระดิ่งด้วย สำหรับวันนี้ you plus me is good love ยังไงแล้วนะ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกัน